กล่องปริศนา
โดย50,000 กีบค่ะ
เท่าไหร่ก่อน
50,000 กีบ
<laughs>
น้องมันคุณแม่น่ะบอก
เออ เดี๋ยวเมื่อจังแกะ
คุณแม่มันคือฮอด
เดี๋ยวเดี๋ยว กล่องปริศนาพี่น้องของฝากปริศนามาเพราะว่า บ่มีบิล ทางบริษัทเพิ่นโทรไปบอกเราเอ้าของมาตอนไหนวะ แต่แท้มันพอมาพร้อมกัน หนักบ่ฮะ ลองดู หนักบ่
บ่หนักปานใด
หนูแนมมาดู
10 กิโล
อ๋อ เข้าตลาดจั่งว่ากัน
10 กิโล
ฮ้วย ก็ถือไปนำแล้ววะ อันนั้นพนักงานเขาเจ้างงติเนาะเขาเจ้าว่าเขาเจ้าบ่ได้โทรไป ย้านว่าอยู่สวรรค์ว่าซั้น พี่น้อง
10 กิโลนี่แหละ
ใส่ๆๆๆ
ให้หนูนั่งค่ายไหมหนูช้อนไหม
มันมีมื้อที่แบบว่า มื้อส่งมาอยู่ บ่มีบ่
น่าจะมีนะ แต่ว่าเขาบ่เขียนผู้รับ ส่งบ่
ปะเมือจั่งแกะเบิ่งตกใจเดะกู
นี่วันที่ 5 เดือน 7 2022 มันวันที่อัน
วันที่ 5 เดือน 7มื้อนี้วันที่
วันที่ 10 10 14 15
15 เอ้ย 15 10 วัน <laughs>
10 วันเหรอ
เดี๋ยวๆๆเมือจั่งว่ากันพี่น้อง
เวลา 10 โมง 56 นาที 32 วิ
ฝากมา อุ๊ยตายตาย ราคา50,000มาฮอดเรือนแล้วพี่น้อง ทั้งสิ้นทั้งผมกูตกใจเบิด แต่ว่าที่น่าตกใจกว่าคือกล่องตัวนี้
กลางปริศนา
กล่องปริศนาทุกคน ผู้ใดฝากระเบิดมาให้เรา
มันคือเอามีด
กระต่าเอากระต่ามาดู
มีดผมจะออกมา
โอ๊ย ปวดเมื่อยเดะ สบายดียามแลงทุกคน มันคือกล่องปริศนาพี่น้อง เลิกงานยามแลง ตะเว็นแดงลับดงตึกสูง ใจลอยอยู่ในเมืองกรุง ไปถึงทิวทุ่งท้องนา จักกล่องหยังดอกบ่ได้รู้เรื่องรู้ราวมานั่งดูหนู มึงสิกล้านั่งพื้นอยู่พี่มาบ่แจ๊บๆพี่ โอเค มองนั้นนั่งลงดู เอาสิกะเบิ่งนี่โอเค มันคือของอะไรกันเนี่ย
มันคืออะไร
บอกตามตรงเด้อ บอกตามตรงว่า ตามอิฐน่ะย่านพี่น้อง
มันคือระเบิดนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ
ย่านเพราะว่า สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ
อุ้ย อุ้ย
ย่านเพราะว่าหยัง ทางบริษัทโทรมา ฮัลโหล
สบายดีพี่น้อง
แม่น เจ้าซื่อบอยบ่ซั้น มีกล่องของฝากเจ้ามาเด้อแต่ไทย
จะแม่นหอมเลยแล้วเนาะ
เออบ่แม่นเพิ่นว่า
กลิ่นน้ำหอม
เจ้าสั่งอันของมาแต่ไทยอยู่บ่ ของมาแต่ไทย ทางนี้ก็งง
ห้องจอยไหมเนี่ย
ของมาแต่ไทย อิหยังกูจั่งว่ากูบ่ได้สั่ง
ห่วยว่าเรื่องกล่องไปเลยได้คน
แล้วบัดนี้
ร้อย
บ่มันมีชื่อข้อยบ่ในข้างกล่องน่ะมีว่าซั้น แล้วก็ใส่เบอร์โทรเจ้า
นี่คือหอมหอม
เบอร์โทรนี่อันเจ้าชื่อบอยบ่ซั้นแม่นว่ะ
สบายดีพี่น้อง เมื่อยบ่ <coughs> อายุดม
คือจั่งว่า
อืม
เออ
โพสเกม
เรื่อยน้องมึงได้ไหน
เออของมาฮอดบ่ก็เลยว่า แม่นของมาฮอดแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไผสั่งเดะ
สบายดีพี่น้อง
เราก็เลยถามเพราะว่าปกติน่ะอันอีหมีมันสิสั่งแหละ อัน FC มันสิฝากของมาให้น่ะ สิเป็นชื่อมัน
นั่นก็แม่นกินกู
<laughs> เขาไปนั่งกันกง
เป็นชื่อมัน
เลย
มันไปเบิ่งมันข้างหน้าดู ไปเบิ่งเป็นชื่อมันแต่ว่ามันใช้เบอร์โทรเรา
หอมกับแมนทนนั่นเลย
พี่น้องเอ้ย
เพื่อสิ่งนี้
เออ
ค่ะเห็นหมด
มันไกลโพดบ่ เอายับเข้ามาอีกให้เห็นแต่หน้ากับกล่อง
มานั่งมานั่ง
นี่แหละ
มานั่งเจ๊จอยน้องจอย
และอันนั้น
มัน
มันใส่เบอร์โทรเรา
ตอนนี้กูก็สรุป
เออเราก็สิบอกว่าเออของมาฮอดเออเขาเจ้าโทรมาบอกว่าของมาฮอดแล้วก็ไปเอาเด้อ
ไปขาย
โดยๆเราก็ว่าแค่นี้
จะมีดอกบ้า
อันนี้เราถามซื่อเนาะเพราะว่าเราบ่ได้สั่งเด้
ค่ะ
เออ ก็ตกใจ
เขาไปหาคนส่ง
หรือว่าคุณพี่คนนั้นบ่วะ
อ้า อีจอยมันก็แต่งตัวงามแท้มื้อนี้
ตัวคา
มันคือขาวแท้สู
แม่ตะโกนไหม เอา
คือมีออร่าแท้
เอาหน้ามันไปใส่มันสิ
แล้วบัดนี้
เป็นยัง กระสุกคัน
บ่แม่นอันคุณพี่ที่มาคอมเมนต์ว่าสิฝากแป้งนัวมาน่ะบ่วะ
ตัวเดียว
หรืออิหยัง
การเนี้ยกับตัว
ปกติน่ะฝากมาน่ะทุกคนที่ฝากมาน่ะเขาเจ้าสิส่งใบสลิป
มีสามตัว มันมี
ฮะ
รหัสพัสดุมาให้เราพี่น้อง
ไม่ใส่ ใส่ไม่กัน
เวลาไปรับของน่ะสิเอารหัสพัสดุน่ะไปรับ
หารุ่น
และกล่องตัวนี้น่ะบ่
โอ้น้อง
มีรหัส
บ่มีรหัส
มีคนบ่ได้กินเนาะ
กล่อง
บ่มีรหัสสินค้าเลยค่ะ
มินี่มาเด้
รหัสอันกล่องพัสดุ
อ
กระชั้นมันบ่ฮอด
บ่มี จังมา
เพราะว่าอันนี้มัน
อิหยังเนาะบัดนี้
ของอร่อย
โทรไปหาบ่าวหมีบัดนี้ไปถามมัน โทรไปก็บ่ติดก็เลยโทรไปหานางวัน แล้วไปหาเห็ดละโงกกัน เออ มันได้สั่งของอยู่บ่วะถามมันดู บ่ได้สั่งซั่นยิ่งว่าเขาเจ้าสิฝากอัน อิหยังเกาะ ฝากอัน ทุเรียนมายังบ่ทันฝาก เฮาก็ไปส่องเบิ่งอยู่ในกล่องพี่น้อง ไปส่องเบิ่งอยู่ในกล่องเพิ่นแม่น
ระเบิดนั่นเองค่ะ
เดี๋ยวคนจะโยนก่อน
หัวย้านเลยเนาะ
เอามาอยู่ใกล้
มีแต่คนสั่งเฮาเด้เฮาก็เลยย้าน <laughs> แบบว่าเฮาถ่ายแล้วเวลาฝากของมาเฮาถ่ายแบบที่อยู่ให้เด้ มีแต่คนสั่งเฮาเฮาก็ย้านแหล้วเป็นระเบิดหรือเปล่า
มันใหญ่ มันใหญ่ยังร้อย
กลัวอยู่นะคะ
ตกใจและเห็น
ตอนแรกกลัวมากค่ะ
ตกใจตอนบริษัทโทรมาเฮาตกใจ
ว่าคืออะไรอะ
ตกใจรีรอเลยสู
ไปมาอีกแล้ว
ไผ
มันคืออะไรคะ
บ่าวลาวบรรณา
เนยเห็น
มันคืออะไร คุณอา
อีเอื้อย
ยังจะจอดจะ
มาระเบิด
มันคือระเบิด
มันคือลูกใหญ่เลย
มังคุด10 โลที่คุณพี่ฝากมาให้แต่ ของมันทุเรียน
พร้อมทุเรียนมันจุดขึ้นลาเลย
หอมทุเรียนพูน่ะ ชิบกว่ามือ
ไปห้องห้างไก่
10 วันค่ะ
ยากของผาก
ในห้องห้างไก่
พี่น้องหมูนุ่มมีตะหมากใหญ่ๆ หวยเห็นแต่มีกับว่าส่องเข้าไประเบิดว่าอีเอื้อยว่ะ
มังคุด
เออ
มังคุด
โซ อะ จักเน่าหรือบ่เน่าแต่ว่ากะ10 วัน บ่ฮู้ว่าเพิ่นฝากมาแต่มื้อใดอันนี้
มาพี่น้อง
พี่ แจ้งนาวมอนาวกับตะวันคือล่าก็มีมัน
ขึ้นลาแล้วค่ะ
เอากินได้ไหมตัวใหญ่
ขออนุญาตนะคะ
ขึ้นล่าก็มี
โอ้ย แกะไม่ได้
แบ่งไปทางล่างแบ่งไป อีเอื้อยเลือกหน่วยงามๆแบ่งไปทางล่าง
โอ้
น้อยเป็นคนด่าค่ะ
โอ๊ย <laughs> โอ๊ยขึ้นล่าเบิดเสียดายเด้
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะ อ้าย
เอามีดมาดูเจ้าเอ้ย
เจ้าไป
เอามีดมาดูเจ้าเอ้ย มันแก้บ่ได้แข็งขนาดเลย
สิเป็นยังไง
อ๋อกูส่องไปกูว่าระเบิดผู้ใด ตายผู้ใดวะผู้ใดประสร้างกูเนาะส่งระเบิดมาให้กูนี่ว่ะ
คุณแม่คะ
ต้องระเบิด
ตุ๊
อ้าย
ฮะ
แข็งโป๊กเลย
<laughs> ให้แบ่งไปทางหลัง ฮะ
มันเป็นอะไร
คุณพี่ตั้ง50,000
มือเด้อ
อีเอื้อยมันเป็นอะไร
จาก
ตัวนี้ได้
ตัวนี้โอเค
พี่น้อง โอ๊ย
อ่ะมีด
เยอะท่านเอง
ให้พาป่าแบบนั้น
โอ้ย
บ่ได้กินดอกแล้วนะ
ไปเอามีดมาอีเอื้อยไปเอามีดมา
สบายดีพี่น้อง
อ้าโกย ม
มาเบิ่งจุเพิ่นพระกะรุ่นอีช้างไง้
โอ ย
โอ้ยมันหลายมือว่าอะไรเนาะเบิ่งแหละ
คือว่าหมากงามสุดเลยนะนี่
แต่ว่า คนส่งช่วงนี้อยาก
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
ซ่าได้
โอ้ย
เสียดายของเลยเนาะ
โลเท่าไดนี่นะ
ดีได้ละ
จากนั้นเพิ่นซื้อฝากมาแต่ว่าเชียร์แล้ว
กินไม่ได้ค่ะคุณ
ไม่ได้ค่ะคุณ
50,000
แม่
แม่
คักเลยบ่ได้กินดอก
ไปซื้อบ่
ไปหาสีไปดูที่
คุณแม่คะ
ไป
มันเป็นเม ช่วยคือสิเนาะไอ้เท
ไปหาสีเขา
ยา
ค่ะ
หมักใจมันยังมา
สวยแม่นแกบ่ได้
ลูกนี่สวย
แกบ่ได้
ลูกนี่น่า
ใจใจยัง
แกได้ก็ยันบ่ได้กินอยู่
ประมาณนั้น
โอ๊ย จากวันนี่เพิ่นมาฮอดเลยนะ
บ่กล้ากิน
นี่ลูกนี่สวยอยู่นะ
หัวประมาณเช้าผมจัก
10กว่ามื้อ
ฮะ
ตั้งแต่ทุเรียนตั้งแต่
โอ๊ย
แต่ชื่อว่าบ้านทุเรียนก็เป็น
ทุเรียน
อ่า
อาทิตย์เลยคุณ
ห้า
คนส่งซาดีได้
เรียนมี
มันสิเป็นหมักบูนแหละเนี่ยนะ
บ่มันแข็ง
หมักบูนโยนได้
คุณอาตัวนี้สวยอยู่
โอ้ยเสียดายเด้
มันต้อง ส่งแต่ขนมเนาะกันแนวนี้เนาะป้า
นี่เอ้ย ของอันนี้
ผลไม้นี่ส่ง
เอาแต่
มันเสีย
บ่ได้
หมักทุเรียนมามัน
บ่ได้บ่รอด
ทุเรียน
โอ้ยทุเรียนกับมันต้องส่งเลยนะ
แซ่บอยู่นะ
หมด
ข้างหึงโพด
โอ้ยเสียดายดิ
ส่งเงินมาซื้ออยู่ประเทศลาวเลยคุณพี่
เน่าหมดเลย บ่ได้กินดอกซะจอยมาสิไปเอาผ้ามาลองพันเลย
อิหยังมันเป็นสวนเพิ่นบ่ มันเป็นสวนเพิ่นบ่เพิ่นอยาก
มาจะใส่สมหัวนะ
จ้ะทุเรียนกับผักมา
ที่แท้บักละลายมันจะเสียดายเนาะ
โอ้ย
ไหน
ไปกินได้อันนี้
แข็งโป๊กแล้วกินมาได้แล้ว
หมูในยังไงหมูใน
มันเห็ดแล้วของว่าจิ
บ่ดีมีหยังได้บ่ได้ซื้อหยังได
น่ะ
เละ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 
แล้วเขาไปเขาซื้อเขามากินเขาก็บ่เห็ดแล้วเนาะ
เสียใจเด้คุณพี่
ได้บางลินมาอยู่สั่ง
นั่นไงจอยนั่น
เป็นเละจังซี่
ไม่ได้กินเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
นะฮุบไปทางล่างนะไปเลือกกิน
พอสิผ้าให้
มาแล้วไม่เข็ม
ตัวได้กินได้ก็กินสู้เอานี่
ผ้าเอาโลด เครื่องเลยโอ้ย
โอ้ผ่าน
เพราะว่าบ่ผ่านจากงานดอกอ่ะผ้าเบิ่งเด้อผู้มาน
ตัวได้กินได้ก็กินไป กินไม่ได้ก็ทิ้งไป
บ่ได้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  มันแข็งบ่ได้
นี่ข่อยมานี่นี่
มันเน่าหมดแล้ว
เออจอย
โอ๊ย
นี่ข่อยมา
เออยังคืออยู่ถ้ามันกินได้มันก็บีได้เนาะ
นี่คือของขวัญใช่ไหม นั่นน่ะ
ของขวัญหลังทำนาเสร็จค่ะ
อะไรได้มันอ่อนได้ก็มัน
อืมมันจะได้
มาเลยพี่น้อง
กินได้
บี้ได้เลยกินได้
เออนี่กินได้ได้นี่
อย่างเงี้ยกินได้ค่ะ
มันสิยังโอ้
โอ้
กินโลชิ้น
บ่กินแล้ว
โอ๊ย
อืม
โอ้ยเสียดายของเลยเนาะ เสียดายเด้พี่เอ้ย
เพิ่นอุตส่าห์มีน้ำใจเนาะตก10 โลพุ่น
เขาเสียใจเด้
แซ่บเลย
แซ่บนะ
อืม
ว้าย
ครั้งแรกก็น้องจอย
บ่กล้ากิน
เสียใจเด้
โอ้โห
กราบขอบคุณคุณแม่มึงอีกเอ้ย
กราบขอบพระคุณคุณแม่หลายๆเด้อจ้
ขอบคุณอะไรเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่ฝากมาพร้อมกันแต่แบบ
า
แม่น
จักมันไปข้างอยู่ใส่
เสียดายของเนาะ
นี่มานี่นานจะได้อยู่
ตัวพร้อมกันน่ะมาเบิดเลยวะ
ที่แท้ครับ
ทุเรียนเฮ้ยทุเรียนกับจนอันนั้น
เพิ่นฝากมานี่มีแต่
จนศพมา
คัดหน่วยเกรดดีๆได้
มันงาม
เฮ้ยจอยไปเอากุญแจรถออกมาปะไปเอาอันผักมาแกง
นี่นะ
อ้าว
ไปตู่
คันตัวแข็งๆนะทั้งในน่ะดำเป็นมัมมี่หมดเลย
ป้าตูดหัวเข่า
เศร้า
โอ้ยได้กินหน่อยเดียวนะบ่อีเอ้ย
อุตส่าห์ห้องสาวหลามาเปิดกล่องมา
โอ๊ย
กุญแจอยู่ไหนเฮ้ย
ว่า ว่าสิว่าจะอ่านกินคักๆ
เจ็บใจเด้ โอ๊
เสียซื่อ
ย มันแจ้งอยู่กล้อง
หน่วยคันตัวได้แข็งนะบ่รอดดอก
ตัวอ่อนยังบ่รอด
อีลอย
จะได้ของแล้วมีแต่หน่วยใหญ่
อีลอยไปเบิ่งกล้องดูมันแจ้งอยู่
แล้วแล้วเจ้าดำน่ะ
เนี่ย
อีเอ้ย
แล้วแล้วจ้ะนะยัง
ยังหลายบ่
คุณแม่คะหนูกินได้
อีก 4-5มื้อก็ซายา
โอ้ย
ยัง
บัด
เป็นครั้ง
แต่เจ้า
กล้าบ่
แรก
มาไม่กล้าละสาวนะ
โอ๊ย
อย่าว่าเถาะ
อากาศยังเหลือ
เช้าพ่อละสีตาในกินทางได้ได้ทำแรง
อีเอ้ย ไปเบิ่งกล้องให้เอาดู
กินบ่หมดดอกเนาะ
เอ้ายังกินได้อยู่ได้ฉันนี่นะ
มันแจ้งอยู่
ยาย
ได้
ได้
บ่าวดาวมานพี่น้องเอ้ย
แจ้งอยู่ค่ะ
เออกินได้ตัวนี้นะผ่าน
ขาจั่วอยู่ ขั้นตอนนั้นมันบีบมันแบบบวมๆน่ะโอเคอยู่แล้วถ้าแข็งๆบ่ได้
โอ้ยเสียดายเด้อุตส่าห์แบบเลือกเกรด A มาเลยเนาะ
คุณแม่คะเกรดเอแต่ว่ากินไม่ได้นะคะ
ขนส่งซ่าเบิ่งดู
แสดงว่าตอนนั้นมันยังบ่สุกปานใดไอ้เข็มของเจ้าน่ะ
คุณพี่ คุณพี่ดูสิ แจ่มอยู่
มันก็กินได้
เสือนะสะ
โอ้ย
เฮาเจ็บใจเด้ เอาไปผ่าบ่นี่
ทำบ่ได้แล้ว
ตัวได้แข็งๆก็บ่ผ่ากันละ
ก็ เออ
อ่ะตอนนี้บวมๆอยู่
กินเบิ่งไอ้เข็ม
โอ้มีสิทธิ์ตัวนี้นะ
กินโลดกินโลด
ตัวนี้บวมอยู่นะตัวนี้
เอาไว้ใส่ห้างไก่เขาเด้อนี่เด้อ
เน่าเน่า
อ๋อเลยนี่มึงดูเป็นเท่าไรหน่วยฮะก็จะได้กิน
เน่าโอ้ย
โอ้ยจะว่าจะสิมากินแซ่บๆโอ้ย
โอ้ย โอ้
สวยอยู่ตัวนั้นอ้าวสวยด้านไม่สวยด้าน
อันนี้ก็เน่าแล้ว
คุณแม่คะ
ไม่ได้กินสักหมาก
ไม่ได้กินเลยเสียดายมาก
ไปก่อนนะ
มีแต่เกรด
ไปคือกันหั่นแหละ
ใหญ่ ขอมีดหน่อยค่ะ
อันนี้นี่
ยอมเลย เอาบ่ขี้แดงนี่ซะเอ้ย
คนท้องมันสิกินคัก
ก็ต้องมานั่งแห้วซื่อ
โยกว่าเอ้ยเปิดกล้องมาใส่ส่องมากก็เห็น
ๆคุณแม่มันกินไม่ได้ค่ะ
คุณพี่บ่ต้องฝากมาเด้อครับเด้อบัดนี้เด้อ
เป็นผลไม้ไม่ต้อง
เป็นพวกผลไม้บ่รอด
เสียเงินฝากซื่อๆ ฝากก็ฝากอาหารแห้ง
เน่าเนาะ
อาหารแห้งก็ฝากมากกะเฮิงหลายก็หมดขึ้น
มันมาข้างเลยหมดคือเนาะ
มึงสิไปไสก็จ่อย จุ่มปลาบ่
ตัวนี้ได้อยู่
ได้อยู่มึงก็กินไปอ่ะนี่
อ้าย
โอ้ย
กูเมื่อยกูม้อยเด้ เมื่อยสมอยก้อยสมิน
ตอนท่านเปิดอุตส่าห์ดีใจสิ
เอออุตส่าห์ดีใจว่าโอ้แซ่บแน่นอนว่ะ
แต่สุดท้าย
ของที่มักผลไม้ก็รองมาจากมะเงาะก็คือมังคุดนี่แหละ
เกรดเด้ลูกมันนะลูกเกรดเอเบิดงามอะไรได้
เสียดายเสียดาย กูตกใจตั้งแต่ เขาโทรมาให้ไปเอากล่องพู มันคือระเบิดนั่นเอง
คือระเบิดนั่นเองค่ะคุณ
กูว่าภายนอกสร้างกูเนาะว่าฝากระเบิดมาให้กูนี่
อืม
ฝากมาผัดมัน บ่ส่งใบอัน รหัสอัน รหัสกล่องมาให้เนาะว่ะ ก็จำได้อยู่พี่เพิ่นบอกว่า มังคุด10 โลทุเรียน10 โล ได้มาแต่ทุเรียน
ทุเรียนนั่นฮอดก่อนหมู่
อืม
กล่องของค่ะ
โอ้ยอย่าสว่าหลาย บริษัทของเธอน่ะ ทำงานบกพร่องมากเลยนะตอนนี้เนาะ
ตาแห้งคู่มือตะบิดนะโอ้ยไวเลย
อุตส่าห์แบบว่าอุตส่าห์โทรมาเองมาทำไปถามเพราะว่าบ่ได้โทร
อืม
มันกินไม่ได้ตัวแข็งๆมันกินไม่ได้แล้วค่ะ มันเป็นถ่าน
โอ๊ยผิดหวัง มันเดสาดำๆหน่อย
อือฮึ
มา
อืม
เอามาดูตัวแข็งๆนี่
อืมไม่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยสปเป็นจักซี่
มาแต่ตลาดใช่บ่เนี่ย
เกรดเอทั้งนั้นเลยแต่ว่าเสียดายค่ะคุณแม่ค่ะ
มาแต่ปากซองใช่บ่
อืม
เออ
กูเมื่อยเด้ อืม เอาไปทำรังไก่จบ
เบิด เบิดสบาย ส่งมังคุดมาแต่กล่องได้ทำร่างกาย
ของนะส่งมาตั้งแต่วันที่5 เดือน 7
เปิดตัว
ผ่านมา 10 วันค่ะ
ไปข้างอยู่ไส จักนาทีเหรอ
15
โอเคส่ำนี้แหละ
ขอบพระคุณมากนะคะ โอ๊ย อันผู้อันเอามาใส่หนูนี่ก็ได้
มา